สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าพาถักในช่องฮอมโครเชต์อีกเช่นเดิมนะคะ คลิปนี้คุณป้าได้ นำเอากระเป๋านะคะ กระเป๋าสะพายลายสับปะรด มาฝากค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์ การถักแล้วก็วิธีทำคุณป้าก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันค่ะ มาดูอุปกรณ์การทำเลยนะคะ คุณป้าจะใช้ไหมจัมโบ้นะคะ เส้นใหญ่เส้นจัมโบ้ มาสาธิตนะคะ จะได้เห็นอย่างชัดๆเนาะ จะใช้ สีขาว ถ้าเส้นจัมโบ้นี่คุณป้าจะใช้เข็ม เบอร์สี่นะคะ สี่ทับศูนย์ แต่ในตัวอย่างนี้จะเป็นไหมซัมเมอร์นะคะ ใช้สองสีผสมกันนะคะ ใช้สองเส้นควบ เพื่อนๆจะชอบแบบไหนก็ตามสะดวกเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูวิธีทำกันนะคะ เราจะขึ้นต้นชิ้นงานด้วยการถักโซ่ ถักโซ่ ห้าสิบโซ่ นะคะ เพื่อนๆถักโซ่แบบนี้ไปห้าสิบโซ่ พอเราถักได้ครบห้าสิบโซ่แล้ว เริ่มต้นด้วยโซ่สาม พันหนึ่งครั้งในทุกหลัก ถักไปให้ครบห้าสิบหลักเลยนะคะ พอเราถักครบห้าสิบหลักแล้ว เราจะถักซ้ำ ตรงหลักสุดท้ายนะคะ ไปอีกหกหลัก หกหลัก เจ็ดหลักนะคะ ขออภัย ถักซ้ำไปอีกเจ็ดหลัก ต่อไปก็ถักหลักต่อหลัก เราจะเก็บด้ายไปด้วยเลย ไปด้วยเลยนะคะ ด้ายตัวนี้นะคะ ที่เราเริ่มต้น ถักหลักต่อหลักไปอีก พอมาถึงตรงที่เราเริ่มต้นนะคะ เราก็จะถักตรงนี้อีกหกหลัก แล้วก็ รวบห่วงกับโซ่สาม พอเราถักหกหลักตรงมุมนี้นะคะ เราก็จะรวบห่วงกับโซ่สามที่เราขึ้นไว้ ต่อไป โซ่สาม ถักหลักต่อหลักไปเลยนะคะ ห้าสิบหลัก เดี๋ยวเราจะมาดูตรงมุมนี้นะคะ ที่เราจะเพิ่ม เป็นก้นกระเป๋า ถักให้ครบห้าสิบหลักก่อนค่ะ ค่ะ เราก็ถักมาได้ห้าสิบหลักนะคะ สังเกตว่าห้าสิบหลักนี่จะยืนพื้นเป็นตัวกระเป๋า และช่วงที่เราจะเพิ่มนี่ก็คือช่วงหกหลักนะคะ แถวแรกจะหกหลัก มาดูการเพิ่มค่ะ พอเราได้ห้าสิบหลักแล้ว เราจะเพิ่มด้วยการถัก V นะคะ ถัก V ก็คือพันหนึ่งครั้ง สองหลักในช่องเดิมนะคะ เราจะถัก หก วี ก็เท่ากับสิบสองหลักนะคะ ถ้าได้ครบสิบสองหลักแล้วเราก็ถักหลักต่อหลักเลยค่ะ ถักหลักต่อหลัก ไปห้าสิบหลักก็จะอยู่ตรงที่เรา ถักเพิ่มไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัก V ไปอีกหก V แล้วก็จบด้วย โซ่สามตรงนี้นะคะ รวบห่วงกับโซ่สามที่เราขึ้นไว้ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ คุณป้าก็ถัก หก วี เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองมุม แล้วก็ จบแถวด้วยการรวบห่วง กับหลักแรก แถวต่อมา ก็เหมือนเดิมค่ะเริ่มต้นโซ่สามถัก หลักต่อหลักนะคะ ถักหลักต่อหลักไปจนถึงมุมตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูการเพิ่ม ก้นกระเป๋า คุณป้าก็ถัก หก วี เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองมุม แล้วก็ จบแถวด้วยการรวบห่วง กับหลักแรก แถวต่อมา ก็เหมือนเดิมค่ะเริ่มต้นโซ่สามถัก หลักต่อหลักนะคะ ถักหลักต่อหลักไปจนถึงมุมตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูการเพิ่ม ก้นกระเป๋า ค่ะคุณป้าก็ถักมาถึงที่เราจะทำมุมนะคะมุมทำขยายก้นกระเป๋า เพื่อความรวดเร็วเนาะคุณป้าก็ได้ถักไว้แล้ว เราจะมาขยายแถวที่สามกัน สังเกตว่าตรงที่เราถักตัว วี ไว้นะคะ เริ่มต้นด้วย ถักตัว วี พันหนึ่งครั้ง ตรงหลักถัดไป เราจะถักสลับกันนะคะ หนึ่ง วี แล้วก็พันหนึ่งครั้ง แล้วก็หนึ่ง วี อย่างนี้นะคะ ขยายก้นกระเป๋าให้ ใหญ่ขึ้น เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะขยาย ขนาดไหนนะคะเราจะสังเกตตรงที่เราถักตัว วี ไว้ ของแถวก่อนหน้านี้นะคะเราจะมาขยายจบตรง ตรงตัว วี สุดท้าย เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูนะคะมันเป็นการถักสลับนะคะ เราเริ่มจากตัว วี แรก เริ่มหนึ่ง วี แล้วก็พันหนึ่งครั้งหนึ่งหลัก หนึ่ง วี อย่างนี้สลับกันไปเลยนะคะ จะมีอยู่ สิบแปดหลักนะคะ แถวนี้จะมีอยู่สิบแปดหลัก ตอนที่เราขยาย จากนั้น เราก็จะถักหลักต่อหลักนะคะ มาจนถึงตรงนี้เราก็จะขยายเหมือนเดิมนะคะ ขยายเหมือนฝั่งนี้เลยนะคะ ถักให้จบแถวเลยค่ะ คุณป้าก็ถักมาจะจบแถวที่สามแล้วนะคะ แถวที่สามเราจะจบด้วยการถักพันหนึ่งครั้ง รวบห่วงกับหลักแรก อย่าลืมนะคะ การขยายก้นกระเป๋าทั้งสองฝั่ง จะหลักเท่ากันนะคะ สิบ แถวนี้จะสิบแปดหลักนะคะ ในการขยาย ต่อไปก็ขึ้นต้นโซ่สาม พันหนึ่งครั้งในทุกหลักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการขยายในแถวที่สี่กันค่ะ คุณป้าก็ถักแถวที่สี่นะคะ ดูการเริ่มต้นก็จะเหมือนกันทุกแถวเลยนะคะ โซ่สามแล้วก็ถักไปห้าสิบหลักนะคะ พอเรามาถึงตรงที่เป็นตัว วี นะคะ เราจะทำการเพิ่ม แถวที่สี่เราจะถักหนึ่ง วี แล้วก็หลักต่อหลักไปสองหลักนะคะ ทำตามคุณป้าเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถัก วี แล้วก็หลักต่อหลักสองหลักแล้วก็ถัก วี นะคะ เราจะถักเพิ่มแบบนี้มาจนถึงตัวที่เป็นนี่คือหลักสุดท้ายในการเพิ่มนะคะ ถักให้ครบเลยค่ะ ค่ะ คุณป้าก็ถักเพิ่มแถวที่สี่มาครบแล้วนะคะ ในการเพิ่มแถวนี้จะมีอยู่ยี่สิบสี่หลักนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูชัดๆนะคะ ในการเพิ่ม นี่คือตัว วี นะคะ เสร็จแล้วก็ถักหลักต่อหลักนะคะ ไปสองหลักแล้วก็ตัว วี ถักมาถึงตรงนี้จะมีอยู่ยี่สิบสี่หลักค่ะ ต่อไปเราก็ถักหลักต่อหลักนะคะ มาจนถึง ที่เราเห็นเป็นตัว วี นะคะ เราก็จะเพิ่มตรงนี้ค่ะ อีก ยี่สิบสี่ หลักก็จะมาจบแถวตรงนี้พอดีนะคะ ถักให้ครบเลยค่ะ คุณป้าถักมาก็จะจบแถวแล้วนะคะ จบแถวแล้วค่ะ แถวที่ ต่อไปก็จะเป็นแถวที่ห้า แถวที่ห้านี้เราจะไม่เพิ่มแล้วนะคะ เราจะถักหลักต่อหลักไปทั้งแถวเลยค่ะ ถักหลักต่อหลักไปทั้งแถวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูการเริ่มต้นลายกัน คุณป้าก็ถักแถวที่ห้ามาจนครบแถวแล้ว เพื่อความรวดเร็วเนาะ มาดูแถวที่หกกันเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่สี่ ข้ามหนึ่งหลัก โซ่หนึ่งข้ามหนึ่งหลัก นะคะ พันหนึ่งครั้งโซ่หนึ่งข้ามหนึ่งหลัก โซ่หนึ่งข้ามหนึ่งหลัก พันหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ทำจนครบรอบแถวเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถักมาถึงครบแถวแล้วนะคะ นี้เราจะมาดูการ ขึ้นลายสับปะรด เลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลาง โซ่สี่ พันหนึ่งครั้งลงที่เดิม โซ่สาม ข้ามสองหลัก คอทอ โซ่สาม ข้ามสองหลัก พันหนึ่งครั้ง โซ่สาม พันหนึ่งครั้งลงที่เดิมนะคะ โซ่สาม คอทอ เราจะข้ามสองหลักตลอดเลยนะคะ พอคอทอเสร็จโซ่สาม พันหนึ่งครั้งโซ่หนึ่งพันหนึ่งครั้งลงที่เดิม โซ่สองข้ามสองหลัก โซ่หนึ่ง พันหนึ่งครั้งลงที่เดิมนะคะ อันนี้คือหนึ่งช่วงลาย ถักแบบนี้ไปจนครบแถวเลยนะคะ เราจะมีตัว วี นี่คือโซ่สาม โซ่สาม คอทอ ตัว วี โซ่หนึ่ง โซ่สอง อันนี้ก็โซ่หนึ่งนะคะ ทำให้ครบแถวเลยค่ะ มาดูตรงใกล้จะจบแถวนี้นะคะ นับมาแปดหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตรงที่หลักที่แปด จะอยู่ตรงช่วงลายแบบนี้นะคะ คอทอ โซ่สามเราไม่ได้ข้ามสองนะคะ เราจะ ทิ่มลงตรงหลักนี้ โซ่หนึ่ง ทำตัว วี โซ่หนึ่ง โซ่สอง ข้ามหลักเดียว เพราะว่ามันไม่ลงตัวนะคะ ต่อไปโซ่สาม เราจะลงตรงหลักนะคะ ข้ามหลักเดียว โซ่สาม หลักนี้ไม่ข้าม ตัว วี โซ่สาม แบบนี้นะคะ โซ่สาม ตัวนี้ก็ไม่ข้ามนะคะ คอทอ โซ่สาม ลงตรงหว่างเลยนะคะหว่างกลาง ระหว่างกลางนี้นะคะ โซ่ศอกจบแถวเลยค่ะ จะเบียดกันนิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ลงตัวนะคะตามทำตามคุณป้านี่จะลงตัวพอดีนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะไปดูแถวต่อไปเลย มาดูแถวต่อไปเลยนะคะ เลื่อนห่วง โซ่สี่ โซ่สาม เราจะข้าม มาตรงที่ตัว วี โซ่สาม พันหนึ่งครั้งแปดหลักใน ห่วงโซ่สาม ตัว วี นี่นะคะ ครบแปดหลักแล้วโซ่สาม ข้าม มาตรงตัว วี โซ่หนึ่ง ก็ทำ วี ตัว วี โซ่หนึ่ง โซ่สอง แล้วก็ทำตัว วี โซ่หนึ่ง นะคะนี่คือหนึ่งช่วงลาย ต่อไปก็ โซ่สาม ข้ามมา พันหนึ่งครั้งแปดหลักนะคะ ตรงตัว วี โซ่สามเหมือนเดิม นะคะช่วงลายจะเหมือนกันเลยค่ะ ถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยค่ะ คุณป้าก็ถักมาใกล้จะจบแถวแล้วนะคะ โซ่สาม จบด้วยโซ่สอง นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูนะคะ เริ่มเป็นรูปร่างกระเป๋า กระเป๋าใบนี้จะมีสับปะรดอยู่แปดลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฝั่งนี้ก็มีสี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เดี๋ยวไปดูแถวต่อไปกันเลยค่ะ เราก็มาถึงแถวที่เก้าแล้วนะ เริ่มต้นก็เหมือนเดิมค่ะ โซ่สี่ ทับตัว วี โซ่สาม เราจะข้ามหนึ่งหลักนะคะ คอทอ โซ่สาม คอทอตรงหลักถัดไป ตัวสับปะลูกสับปะรดเราจะโซ่สามนะคะ จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลูกนะคะ จะเหลืออยู่ไว้หนึ่งหลัก โซ่สามข้ามไปเลยค่ะ มาทำตัว วี โซ่หนึ่ง โซ่สองทำตัว วี โซ่หนึ่งนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวน ค่ะ นี่คือหน่วงช่วงลายนะคะ ต่อจากนั้นก็ทำลูกสับปะรดไปเลยค่ะ จะมีอยู่ห้านะคะ ทำให้จบแถวเลยค่ะ คุณป้าก็ถักมาได้ครบแถวแล้วนะคะ เราก็ได้เริ่มต้นลูกสับปะรดไว้แล้วนะคะ กระเป๋าใบนี้จะมีลูกสับปะรดอยู่แปดลูก เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกระเป๋าแล้วนะคะ คงจะต้องมีต่อคลิปสองค่ะ ติดตามกระเป๋าสะพายลายสับปะรดในคลิปที่สองนะคะ คุณป้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วเจอกันในคลิปที่สองค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ